สวัสดีครับพบกับนายเหมรชวนหิวอีกครั้งนะครับผมสำหรับเมนูวันหยุดวันนี้ครับผมก่อนจะไปดูการทำคลิปเมนูอะไร ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของเราก่อนนะครับ มาดูเลยครับมีเมนูอะไร วันนี้เราจะทำผัดวุ้นเส้นไข่นะครับผัดวุ้นเส้นใส่ไข่วันนี้ เรามีวัตถุดิบอะไรมาดูอันนี้ผักกะหล่ำนะครับ อันตังโอเป็นผัก ต้นหอม แล้วก็ มะเขือเทศ อันนี้กระเทียมสับนะครับเดี๋ยวเราไปสับก่อน แล้วก็หอมหัวใหญ่ใส่ไข่2 ฟอง วุ้นเส้นต้องแช่น้ำก่อนครับ โอเคเรามาเริ่ม ทำกันเลยนะครับ เจียวกระเทียมก่อนครับ กระเทียมสับนะครับ เจียวให้หอม เจียวให้หอมก่อนครับเดี๋ยวเราก็ตอกไข่ใส่ ไข่ใส่ไปเลย2 ฟอง ใส่กะหล่ำก่อนครับ ใส่ผักกะหล่ำไปเลย เรามาเริ่มปรุงก่อนครับ ซีอิ๊วขาวไปก่อน ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยครับ ใส่น้ำตาล มีผงปรุงรสนิดนึงครับ โอเค ต่อไปก็มะเขือเทศ กับต้นหอมนะครับหัวหอมมะเขือเทศหัวหอม ใส่วุ้นเส้นลงไปครับ เราผัดให้น้ำแห้งแล้วก็ อีกนิดนึง เราเติมสีนิดนึงครับ ซีอิ๊วดำเหยาะไปไม่ต้องเยอะมาก แค่สวยๆก็พอครับ น่าทาน ก็พอ โอเค หวานได้แล้ว เพิ่มความเค็มนิดนึงจากน้ำปลานะครับ เราไม่ได้ใส่น้ำปลา หอมแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ผัก นี่ครับ ตังโอ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ก็อย่าลืม กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบถูกใจก็แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปเลย อาหารแซ่บๆช่องเรา โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จัดจานครับ ใส่กะละมังไปเลยโอ้ไม่ใช่ ใส่ถาดนะครับ โอเค